สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ต้องรีบออกไปเอาพัสดุที่ไปรษณีย์ค่ะ เพราะว่า มีเพื่อนส่งของขวัญมาให้ค่ะ แล้วก็ป้าตาลืม ไม่ได้ไปเอาจริงมันมาถึงตั้งแต่วันสองวันแล้วค่ะ ที่อพาร์ตเมนต์มันไม่สะดวกอะค่ะ กลัวว่า กลัวว่าเวลาเข้ามาส่งของอะเราจะไม่อยู่อะค่ะ ก็เลยชอบให้ใครใครส่งของมาที่ รอจ่ายที่ไปรษณีย์แล้วก็พอมาของมาเราก็ไปรับมันสะดวกดี เสียค่าบริการสองบาท ถ้าถ้าเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ ถึงจะเสียค่าบริการสองบาท แต่ถ้าเป็นแบบ พัสดุธรรมดาเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายตังค่ะ ไปรษณีย์ที่โพสีบริการดีมากๆเลยค่ะ ชอบ น่ารักค่ะ คนต่างจังหวัดน่ารักสุดๆ เราโชคดีที่ได้มาอยู่ต่างจังหวัด <laughs> เรามีความสุขมากๆ อุ๊ย อุ๊ย ส่องแสงค่ะ ส่องแสงให้คนนี้เขาไม่สบายเขาป่วยค่ะ ว้าบ อุ๊ย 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 ตกทั้งตกหลุมทั้งหล่อนจะส่องแสงแห่งความรัก ขอให้แข็งแรงนะคะ อุ๊ย ไข่ออนสอนว่าเวลาเราส่องแสงให้ใคร ห้าม ห้ามไปใส่ความคิดลงไปค่ะ หน้าที่ของเราคือการส่องแสงสว่าง ส่งแสงสว่างเท่านั้น แต่เราไม่ควรจะ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้ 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 นั่น นั่นมันเป็นการล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลของพวกเขาค่ะ <laughs> ป้าตาพูดเก๋ไหมคะ จริงๆตามบทความเขาก็ไม่ได้เขียนว่าล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็ทำนองเนี้ยค่ะ ทำนองอย่างเงี้ยค่ะ ไคออนก็เลยสอนว่า ให้เราส่องแสงก็พอ เราไม่ต้องไปแบบขอนั่นขอนี่ให้เขาหรอก เมื่อเขาได้รับแสงสว่างกับเรา เขาก็จะเกิดภูมิปัญญา แล้วเขาก็จะสามารถแบบ ตัดสินใจเรื่องต่างๆได้เอง เออป้าตามมาซอยนี้เพราะว่าต้องมาเอาผ้าซักค่ะ มาสองหนนี้หนที่สามแล้วค่ะ น้องเขาไม่อยู่วันนี้จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ อยู่หรือเปล่าเนาะ โอ้ยรถจอดขวางทางจอดอีกแล้ว อะจึบอะจึบอะจึบ ปึ๊บปึ๊บชุบชุบชุบ ชุบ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 อ่ะ น้องเอาผ้าให้พี่หน่อยจ้า
เดี๋ยวหนูลงไปเอาเสื้อให้พอดีเมื่อวานนี้หนูก็จะเอาไปส่งแล้วหนูก็เลยเก็บไว้ที่บ้าน
โอ้โอ้อยู่ใกล้ๆไหม
พอดีหนูปิดร้าน เดี๋ยวพี่รอตรงนี้แป๊บนึง
ค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
จ้า
ต้องรอน้องเขาแป๊บหนึ่งค่ะ เขากำลังไปเอาเสื้อให้ อืม แวะเอาเสื้อ โอ้บ้านเขาอยู่ไกลเหมือนกันนะนั่น โอเคใส่เกียร์ว่างก่อน เขา เขาไปเอาเสื้อมาให้ค่ะเดี๋ยวเอาเสื้อเสร็จ ก็แต่ก็ต้องโหจะสิบเอ็ดโมงแล้วทันไหมเนี่ย แต่ก็ต้องไป ไปรษณีย์ใช่ไหมคะ โทรไปหาหลานดีไหม เพราะว่ามีความคิดว่าจะตัดต่อวิดีโออะค่ะ ก็จะไปให้หลานสอนพอดีหลานเขามาเนี่ยค่ะ หลานเขามาหยุดเขาหยุดปีใหม่ เขาจะอยู่นี่ถึงวันนี้ก็น่าจะอยู่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่เองยี่สิบเก้า สิบเอ็ดโมงมันตื่นแล้วยังก็ไม่รู้เด็กๆอ๋อมันต้องตื่นอยู่แล้วเด็กวัยรุ่นมันเรียนหนังสือใช่ไหมคะมันต้องตื่นเช้าอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันมามันมาเบรกพักมันอาจจะเจอเพื่อนแล้วมันอาจจะเที่ยวกันดึกไม่แน่ใจเดี๋ยวโทรถามมันก่อนว่ามันจะว่างสอนเราหรือเปล่า เราจะต้องทำคลิปวิดีโอ สุดยอด เราจะต้องตัดต่อให้เนี้ยบไปเลย ว้าวเมื่อไหร่น้องก็จะมาก็ไม่รู้พอก่อนดีกว่า